นี่ทำบุญเก็บกระดูกอัฐิให้เรา
ครับ โอ้ปู่
ค่ะเห็นปู่ส่งมาให้เนาะ
ครับปู่
พอดีหลวงปู่ก็เล่นไปท้ายตอนปั้นหุ่น
โอ้ค่ะ
ครับ
ท้ายปั้นหุ่นคือช่วงมีเลขเห็นหรอกเลยส่งไปให้มึงให้จะเล่าให้โชคโยมเจ้าเราหักพวกเจ้า
ครับปู่
อืม
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เอาครับผมมีข่าวดีเด้อครับผมเรื่องดีเรื่องเหล็กนี่นะครับ พี่น้องเนาะ
ค่ะ
จากปู่ที่เพิ่นคือว่าเพิ่นก็ดูแลหรือว่าเพิ่นอำนวยความสะดวกครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เบิ่งทุกอย่างแหละครับผมหลังจากที่ปู่578เพิ่นเสียไปครับปู่บึงกาฬเนาะครับผม
ค่ะ ที่เพิ่นให้พรน้ำเชียกับ 9มาเชียร์ไปอะค่ะท่านผู้ชมหมู่บ้านน้ำเชียกะอันแม่คุณนายเพิ่นกะ
ครับ
เอาปัจจัยไปให้น้ำเชียถวายปู่พร้อมเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นปู่เพิ่นกะส่งรูปเรียกว่าหยังฮื้อเฒ่า
อัฐิของปู่578ครับผม
ค่ะ
ครับที่เพิ่นก็เตรียมสิเก็บนะครับ พี่น้องเนาะเท่าท่านเพิ่นล่ะครับผมเท่ากระดูก
ค่ะ เอากะให้พี่น้อง FC เกาะติดไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
กะเทียปู่ให้โชคให้ลาภเนาะ
ครับผม
ค่ะปู่เพิ่นก็เลยส่งมาค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นส่งมาให้
ครับ
ค่ะขอให้ปู่ไปขึ้นสวรรค์เนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอาไปเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้องก็ต้องขอกราบขอบพระคุณปู่บึงกาฬครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับปู่ว่าถ้ามีหยังเด็ดๆปู่ก็สิส่งมาให้เรื่อยๆครับผม
ค่ะ
เบิ่งไปนำกันเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นโชคเป็นลาภ16 กรกฎาคม 67 เอามาฝากพี่น้อง FC ตีเลขไปนำกันครับผม แต่ว่า
ค่ะ
เบิ่งแล้วก็ชัดอยู่เด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังสัมผัสกับปู่กันเลยครับ ปู่ครับ9มาเชียร์การนมัสการครับ
โอ้เจริญพรโยมเจริญพร
ปู่น้ำเชี่ยกราบนมัสการค่ะ
เออเรื่อยๆเมื่อเช้านี้ทำบุญเก็บกระดูกอัฐิให้เรา
ครับ
ค่ะเห็นปู่ส่งมาให้เนาะ
โอ้ปู่ ครับปู่
พอดีหลวงปู่ก็เล่นไปท้ายตอนปั้นหุ่น
โอ้ค่ะ
ครับ
ท้ายปั้นหุ่นคือช่วงมีเลขเห็นหรอกเลยส่งไปให้มึงให้จะเล่าให้โชคโยมเจ้าเราหักพวกเจ้า
ครับปู่
อืม
ก็ไปท้ายติดคือยังเลขนี่แหละอยู่ทั้งนี่ทั้งตีนเราหนึ่งทั้งหัวบุ
สาธุครับ
อืมค่ะปู่
ครับปู่
เพราะว่ามันทั้งหัวนะมันทั้งตีนผมจำไม่ได้เขาท้ายสองลูก
ไทยสองรูป
ค่ะ
เอากระดูกเขาอันธาตุแล้วบาดนี้ก็ปุระเฮาจังเฮ็ดอันจะถูกเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่เลยเพิ่นว่าพ่ออยู่นะบัดนะ
อืม
ครับปู่
จะถูก
เพชรสถูป
คือว่าข้อยก็บ่ได้ไปถามเรื่องรายละเอียดแต่ว่าข้อยเว้าแต่กับไอ้พี่เขยพี่อ้ายน้าแล้วผู้อันเป็นทายกอยู่นี่
ครับ
แล้วก็ว่าหลวงปู่เดี๋ยวเฮาจังเฮ็ดให้เรา
อ๋อ
ข้อยก็เลยไปบอกว่า ให้มาเชียร์ถือรางวัลที่หนึ่งแล้วเขาสิมาปั้นเป็นทองเหลืองให้เขามีโชค
สา
สาธุ
หลายๆ
ธุค่ะ
แม่นอยู่ปู่สาธุเด้อปู่
ค่ะ
ให้ลูกถือรางวัลที่หนึ่ง
แม่นอยู่
น้ำเชียร์เก่ามาเชียร์
มื้อเช้าน้ำเชียก็ไปอั่นหม้องเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะปู่งวดว่างหั้นนี่อยู่บ้านทางน้ำเชียค่ะ
อืม
บัดนี้ปู่ก็มาอวยพรให้อีก
ก็จุดธูป 16
ครับ
จุดธูป16ดอกแล้วก็บ
ครับปู่ อัน
ค่ะ
อกว่า
ที่ปู่ทายมาเนี่ยบ่แม่นสถูปเพิ่นแม่นบ่ครับ
หมออยู่ข้างสถูปแล้วมองมันมองเผาแล้วนั่นก็ก้นหลุมแล้วก็เอาขี้เถ้าเอาผ้าเหลืองแล้วปูแล้วก็ขี้เถ้าเทลงมองเฮาสิสร้าง
อ๋อนี่เป็นหม้องนี้ใช่ไหมปู่หม้องสิสร้างครับผม
ค่ะ
ข้างๆเมื่อวานพวกเจ้าบ่ได้ย่างเมืองอันหม้องธาตุหม้องตุข่อยเทปูน เอาธาตุน้อยใส่กระดูกไว้ชั่วคราว
โอ้เอาไว้ชั่วคราวก่อน
อืมค่ะ
ครับ
หางบ่เอาให้ไกลกันบัดนี้โตจริงนี่เลยมองซื้อแล้วเผาแล้วขุดหลุมอ่ะ
ครับปู่
ค่ะ
ขุดหลุมแล้วก็เทลงเทเอาผ้าจีวรแต่ว่าผ้าจีวรนั่นที่เราห่มประจำก็จงไว้ฮะเจ้าโยมอยากขออันบาทผู้ใดอันศรัทธาเราอยากเอาไปบูชาบาทผู้ละนิดละน้อยไปนะ
อ๋อครับ
อ
นือกจากเพิ่นเผาทิ้งหมดเด้ขอเลยว่าเอาไว้ฮะเจ้านำมาเชียร์ถามหาแต่นำเชียร์ถามหาที่
ม
ครับ
เบ้าเฒ่าถามหาเนาะ
ค่ะ
ครับปู่
คนหักเราก็หลายที่เขาอยากได้ไปบูชาแล้วเกิดเขามาบูชาแล้วมาบอกเลขเขาเนาะ
ครับ
ข่อยเลยถือมา
อืม
ข่อยเลยเอามาพาดไว้นี่ข่อยเรียกไปไว้ในห้องอยู่
ครับปู่
แต่ผู้อยากได้ก็เอามีดใส่หนีบเอาหนีบเอา
ครับ อัน
เราขังอยู่เด้เจ้าบ่เห็นบ่ฝนตกอ่ะ
เนาะปู่เนาะฝนตกอู้ขนคิงลุก
ปิดจังนึกทะเล
หยุดเลยเนาะปู่
ตกลงนิดนึงแล้วก็หยุด ตกนิดนึงแล้วก็หยุดอ่ะ
ขนคิงลุกเนาะ
ครับ
ตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดเนาะปู่เนาะซุ่มซ่ำ
ที่เราพระบวชรุนบารมีบวชเรา
แล้วก็หยุดเลยบาด เพิ่นก็ซอยญาติโยมคักอีหลี
บารมีเพิ่น
อันฝันไปค่ะปู่บาดนี้
ข่อยก็มีแต่เรามาเคาะตึมมาเดิน ตี 3กว่าเราให้ข่อยลุกเลย
โอ
เราก็ว่าให้ไปลุกไปมึงกระดูกด้วย
้ โอ
ไป้ให้ไปเบิ่งกระดูกเอาปู่บัดนี้
มองร่องกระดูกจุข่อยเอาไปไว้ในศาลาได้เมื่อวานนี้แม่นบ่บัดนี้ไปเก็บในศาลาเลยเด้กระดูก
อ๋อ
ปู่เพิ่นก็แบบว่าเรียนนำงานอีหลี
ไฟบ่ทันดับดี
แม่น
เป็นตาเมียอยู่เดะ
ไฟก็บ่ทันดับดีเด้เอาไป
เห็นแล้วเบิ่งคักๆแล้วเป็นตัวใดปู่
เจ้ามีโชคกับเราเจ้ามึงเอาแล้ว
อ๋อเดี๋ยว
ข่อยสู้มึงแล้ว
<laughs>
<laughs> โอเค
เจ้ามีโชคกับเรา
ข่อยสู้มึงข่อยว่าแม่นคนเขียนมันบ่แม่นคนเขียน
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวกลับมาแชร์กันน้ำเชียร์สิไปเบิ่งซอยกัน
แต่ว่าข่อยเมืองนั่นข่อยว่าแม่น735แม่นบ่เพราะว่า ตาข่อยก็บ่นั่นปานใดเนาะ
ครับ
มันโศกไปโศกมันดอกเจ้าก็อย่าเตี้ยข่อยหลายอันข่อยเห็นแต่ว่าเจ้าเมืองกับเจ้าเอา
735
ครับ
เจ้าสิบอกในนั้นล่ะ อันโยมหมู่นั่นผู้ใดศรัทธาเราเพิ่นให้เพิ่นตีเอาให้เพิ่นเบิ่งเอาซึ่งโชคไปโชคมันเลยคือยังเฮาไปขอนำต้นไม้นี่ล่ะ
ปู่ว่า 735
ครับปู่ 735
เจ้าเมืองดูคือบ่ข่อยว่ามันคืออยู่เด้
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งนำกัน
ข่อยว่าคืออยู่เด้ ผู้ใดตาดีก็เมือง
พี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับอัฐิปู่
เจ้าก็เอาให้เพิ่นเมืองโลดผู้ใดฮักเราศรัทธาเราเพิ่น อาจจะมีโชคกับเราก็ได้
แต่ว่าปู่น้ำเชี่ยเห็นอยู่ไฟเห็นไหม
ครับปู่ อยู่ไฟ
น้ำเชี่ยเห็นเป็น47ดิปู่
เด้ แม่นแล้ว แต่ว่าให้ข่อยเว้าอีหลีข่อยฮักอีหลีตามนิมิตเลขนี่เลขข่อยว่ามีสี
บ่ถิ่มเจ็ดเนาะ
อืมปู่หัก 4
อืม
ข่อยว่ามีสี อันตามนิมิตนั่น
ครับ
แต่ว่าอัน แนวนิมิตน้องว่านี่ผัดออกเลขอัน นั้น48แล้ว
อืม48ก็งามอยู่เดะ
แต่ว่า06ก็ออกดูเลขเต่าท้านแล้วเมื่อวานนี่ก็ออกลาวสตาร์เด้
โอ้เลขเตาถ่าน
ครับ
คันข่อยบ่ยากข่อยให้โยมซื้อก็สิได้อยู่ อัน006เมื่อวานนี่ก็ออกลาวสตาร์มื้อนั้นก็ออกพวกห้าน้อย 2-3 เที่ยพุ่น
ครับปู่
อืม
เอาเด้ออาจารย์ฮึมนี่คุยกับ น้ำเชี่ยอยู่นี่ก็อยู่หลุมอาจารย์ฮึมนี่ล่ะ
ค่ะปู่
อืม
เพิ่นมาขนเก้าอี้
ปู่
เพิ่นเก็บของเด้เพิ่นเคลียร์
โอ้
ครับ
ปู่ก็สิมีไอ้พักผ่อนแหน่เด้อค่ะปู่
พักผ่อนในเด้อปู่ คืนก็ตื่นตี 3
แล้วฉันเขาวงนึงนั่นแหละเขาเศร้าข่อยอะ
ครับ
ข่อยบ่ฉันมื้อเช้านี่ สวดเลี้ยงพระมาหลายเด้แล้วบัดนี้ข่อยยังบ่ฉันนำเพิ่นก็เอาใส่บาตรพอใส่บาตรแล้วก็เลยเทศน์แล้วสั่งไว้ว่า เทศน์ปัญญาบารมีให้ผมเด้อเพิ่นน่ะ
ครับปู่
ปัญญาบารมีรุ่นเก่าตั้งแต่หลวงปู่ผางพุ่นเด้
อืม
ปัญญายุเปโตสุขโตวีตราคังปัจเจยเจโกปัญญายตโรโยโรกนาโตหิตถังวจินติตหันตวานะปาปังเสสานามามินั่น เทศน์แล้ว
ครับปู่
ก็มีทานมีศีลมีเนกขัมมะ มีปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาได้ฝึกเทศน์ให้เรามื้อเช้านี่
ครับ
ก็แปลพร้อมเด้ว่า10 นาทีไป
<laughs> ปู่
พ่อละปู่ครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็มาเชียร์กับจิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อปู่
ค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณปู่
มึงให้เพิ่นบอก FC เรา
เดี๋ยวสิพาพี่น้องซี่เบิ่งเลขไปนำกัน ครับเพื่อเป็นโชคเป็น
ค่ะ
เอาเจริญพรเจริญพร
ลาภ
สาธุค่ะ
สาธุครับปู่
อนุโมทนาที่ศรัทธาในตัวเรา
ปู่ ค่ะฝันดีกะไล่บอกน้ำเชี่ยในเด้อปู่
ครับ
เดี๋ยวค่อยส่งเจ้าดอก
ครับปู่กราบนมัสการครับ
ค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
อยู่หลุมเรานี่แหละเด้อ
อยู่หลุมเรา อ๋อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขปู่วังหันว่า
753บ่
753
ครับ
เข้ากับเลขเฮาไปต้นกล้วยมื้อเช้านี่เฒ่า
มี 7 มี 5
มี 5 53 มันเด้
แล้ว พ่อใหญ่น่ะเพิ่นก็ว่า 53 อยู่
53 ก็เห็น 53 บัดมันมี 7 เนาะพร้อม
ครับ
เอฟซีก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้เฒ่า
ที่เพิ่นเห็น
เห็น 3 เห็น 7 เห็น 5 เด้อนำเชียร์
ครับ
375 เพิ่นว่า แต่ว่าเลขหลักร้อยของแม่ เอฟซีเพิ่นก็มีหยังเฒ่า
หลักร้อยบ่
678
แม่น 678
ค่ะท่านผู้ชม
ติด 7 อยู่
ติด 7 แต่ว่าเลขบ่ถิ่ม 4 เด้ค่ะ ปู่เพิ่นก็ว่าข้อยมัก 4
บ่ถิ่ม 4 กับบ่ถิ่ม 7 อยู่นี่ล่ะครับผม
ค่ะ
เอา เดี๋ยว 9มาเชียร์จิพาพี่น้องเบิ่งไปนำกันนี่นะครับผม
ค่ะ
โอ้ ปู่เห็นนี่ อยู่ทางใต้เด้อครับพี่น้อง เบิ่งอยู่ทางใต้
ค่ะ
เห็นเลข 3 เลข 5 อยู่นี่ โอ้ เลข 7 นำ เบิ่ง
เห็นชัดๆ
เห็นชัดๆ ไปนำกัน
ค่ะ
เอา คลิปนี้ก็เอามาฝากพี่น้องเอฟซีเด้อครับผม เพื่อเป็นโชคเป็นลาภ ว่างหันปู่เพิ่นก็อวยพรให้ 9มาเชียร์กับนำเชียร์เนาะให้ได้รางวัลที่
ค่ะ
1 ครับผม
ค่ะ
จะได้ไปสร้างสถูปเจดีย์ปู่เด้อครับผม
แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เผอิญว่ามื้อนี้ไปหม่องรางวัลที่ 1 สองหม่องเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ เอา
ไปขอปู่
ลองเบิ่ง ไว้ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นโชคเป็นลาภ ฮอดจังหวะแล้วก็ที่สิมาแล้วครับพี่น้อง โชคใหญ่
อย่าหนีไปไส
ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับ 16 กรกฎาคม 67 สวัสดีครับ